คณิตเหรอ
เป็นเวลาละห้านาที
ไม่มีคณิต คณิตเหรอ
เอาหนังสือเอาสมุดขึ้นมาค่ะ
เอาภาษาจีนด้วยไง
เอาอย่าพึ่ง ยังไม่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 
เขียนหน้า
เอาอะเริ่มก็จะเริ่มดิ
หน้าเดิม
สลับกันสอนเหรอคะ
โอ้ยอันนี้ก็เริ่มแล้ว
สลับตารางสอนเหรอคะคุณครู
ตารางโต๊ะหนูอะแม่ เออ สีเหลืองพี่อีฟสีชมพูหนูอะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยเปิดไว้
นักเรียนขยันนะเนี่ย
โอเคอีฟเอาเลย วันนี้คุณครูจะมา
ทำหน้านี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงเขียนหน้าต่อ
เอ อ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง
เออให้ก่อนแป๊บนึง
จิตรคณิตเหมือนเดิม
นี่แม่ไม่อยากได้
โอ้ย
อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินกระตาหนึ่ง
จิน จินตาคณิตเขียนยังไงเอออืมเออเร็วแล้วก็ขีดเส้นใต้
ไม่ใช่วิชาไอไม่ใช่เหรอ
วิชาพี่
ชองวิชาไม่ใช่สอ
พี่เยอะอยู่เอาเร็ว
อืมอยากเรียนกับครูไอแล้วก็ครูอยากเรียนวิชาวาดรูป
เออคาบเที่ยง
อ้าวพับเที่ยงไม่ชอบ
คาบที่คาบที่อะไรอ่ะ
ห้า
สอนกันนะเดี๋ยวแม่ลงไป
คาบที่นั้นไม่ใช่หรอ
เก่งมากลูก
สอง.